เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผม Comrade Samokin ฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Kingdom Rush กันอีกแล้วนะผมนะ ก็มา เล่น mission ต่อไปครับผมนะ Twin Leader ผมนะ พอเจออะไรกอบลินกับออก เดี๋ยวนะเดี๋ยว ก่อนนะ
Might and magic.
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวก่อน เอาละตั้งรับ <coughs> ตั้งรับเลยจริง จริง จริงจริง อือ อู้ อู้อู้ เอาเลย อือ อู้ อู้อู้ กอบออกกอบลิน ออกมาก่อนสี่ตัว มาเลยมาเลย อือ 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 เอาละมาเลย ตั้งรับไปก่อน มาก่อนไม่เป็นไร เอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลย มาตั้งรับไว้สู้นานที่สุดนะ เวนี่คือเวที่สองนะตอนนี้ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นะ นะแค่อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่าเราอัพไอ้ที่ทำลายเกาะเรียบร้อยแล้วนะก็ หายห่วงนะบนนะหายกังวล Orc Shaman Goblin Shaman โอเคมา ไอตัวรับมือกับ Shaman สู้กับ Shaman เอาเลย จัดการเลย มาแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่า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 มันได้ไปอย่าไป อย่ามันได้ไป เฮ้ยอย่ามันได้ไปอย่ามันได้ไป อย่ามันได้ไป อย่าได้ไปอย่ามันได้ไป นี่ ตายไป รวมกอง อ่ะนี่ เอื้อเอื้อ ตายรัวๆเอื้อ เอื้อ เอานี้อะไรออกใช่ไหมกอบลินแล้วก็ชามไอ้กอบลินมาทางซ้าย20ตัว ได้เอามา
Freedom!
มาเลยมาเลย เอาเลยมาเลย ฮะมา ตายเอื้อ เอื้อ เอื้อ นะ ทุ่มสังหารดีๆแหละ
Magic.
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อน
Reinforce!
Bandit เอาเลยยิงเลย กันเลยเลย bandit 6ตัว เจอตัวใหม่นะตอนนี้มาดูกัน อ่ะฮะ ตัวใน bandit นี่คือข้อดีของมันคือวิ่งเร็วนะ แล้วก็ทำ damage ได้สูงมากๆผมนะไม่ว่าเป็นภัยกับ militia แน่นอน แล้วก็สามารถหลบการโจมตีอาวุธประชิดได้คือทหารเราแหละ แต่แน่นอนว่ามันไม่กันอาวุธ ระยะไกลนะอย่างเวทมันไม่กันให้ อยู่แล้วว้า เอาทหารมากันไว้ ไม่ค่อยน่ากลัวนะเพราะถ้าอัพไปขั้น3แล้วอะ ถ้าอัพไปเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อน มาป่าอีกแล้ว มาสิ ตารับดออันไงมาแล้วจัดการเลย เอาเลย สร้างป้อมดักรอไปแล้วเนี่ยถึงรองรับไว้นะนี่เว็บที่7แล้วตอนนี้ เอาเลย มา เดี๋ยว ตั้งรับดักไว้ ต้องนั่งรับดอกเยอะหน่อยนะ อะไรโอ้กออีกแล้วเหรอ ไอ้ยักษ์อีกแล้วเหรอ เบื่อมากมากเลยรอบนี้ เดี๋ยวอัพไปนี้นั่งดีกว่าให้มันยิงไวขึ้นกว่าเดิม ขี้เกียจละ ใช้ได้แล้วกันมา ไม่คุ้มเลยเว้ยไม่โดน เออยิงสิ ไปจัดการนี่หน่อย จัดการหน่อย
Have at thee!
ยิง เร็ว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 เฮ้ยแม่งเสียเวลาแล้วเนี่ย เรียบร้อยตายไป เอาไป อ่ะตอนรับไปก่อน เกือบแล้วเกือบไม่รอด เฮ้ย เกือบจะไม่รอดละ ผมกำลังพ่น เอื้อ ว้าเอาเลยมาแล้ว เพจที่9แล้วมา ยิงไปเรื่อยๆมาอีกตาย แตก เอื้อ เฮ้ยมาจุดเราไปเยอะแล้ววะ
Reinforce! For honor and glory!
เฮ้ยเฮ้ย เอาเลย มารับ อ่ะสัตว์อันนี้เบอร์เหมือนกันมาให้แรงขึ้นกว่าเดิม เอื้อ เอื้อ พออัพแล้วมันแรงขึ้นนะ damage อุ้ย40ถึง74แล้วผมนะ สูงสุดมากคือสุดมากจริง อันนี้สูงสุดเพียง43นะ แต่ก็ยังแรงได้ระดับหนึ่งนะถือว่ายังพอตบได้แต่ว่าไม่ดับไม่เท่าเจ้าชาแมน ชาแมนเยอะเกินละไว้ก่อน ตับทีละตัวสิ ตายไป เอื้อ เอื้อ ให้ตัวใหม่ อะไรเนี่ย บิ๊กแกตเหรอ อ๋อพวกไอ้นะพวกเอารอพวกนอกกฎหมายนะ ก็เป็นคล้ายพวกอัศวินนะ โอเคครับข้อดีของมันก็คือ ความเร็วปานกลางแต่ก็ติดเกราะหนาหน่อย มีโน้ตด้วยผมนะ ใช้ระเบิด ในการทำลายแต่ทำ damage ได้ดีกว่า แต่จริงใช้ไม่ก็พอแล้วครับผมเพราะว่ามันไม่เหมาะระเบิดมันช้ามาก เดี๋ยวจะมา
Reinforce!
เดี๋ยวเอานี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยว ใช้เวทก็พอแล้วล่ะมา
Spell on you.
อันจริงก็พออยู่ ทำลายแรงมากมา ลองใช้ระเบิดแล้วกันนะลองดูแล้วกัน
Loaded!
มาเลยยิงเลย ตูม ก็แรงใช้ได้เหรอแต่ช้าเกินไปหน่อย แล้วค่อยคุ้มด้วย ต้องใช้ไทยจังหวะดีๆด้วย บุ้มตูม ตูม ตูม เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเลย โอ้ โอ้ มาเยอะอีกแล้วอ่ะ รอบสุดท้ายแล้ว นะผ่านไปเร็วจริงๆ เดี๋ยวไงดี ลองอัพสักหน่อยไหม เป็นระเบิดไดนาไมต์
Reinforce!
ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่แต่ไม่ยิงช้าอยู่ดี damage 30นะไม่แรงเท่าเวทเลยเวทมันแรงกว่า เพราะเราไม่หมด เราไม่ได้อัพด้วยแหละ แต่ไงเวทก็แรงกว่าในที่สุดอยู่แล้วในเกมเนี้ย โหลดช้าโคตรเอื้อ ตูม มาฮอปนี้เพิ่มเลย มาแล้วช้า หมอมาแล้วหมอไอหมอ นี่แน่ เอื้อ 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 ตาย เรียบร้อยครับผม <coughs> อ่าฮะเอาละมาเริ่มกัน เอาอะไรดีเนาะ เอานี้ในกันนะมาเดี๋ยวเอา นี่ดีกว่า เพิ่ม damage ขึ้นแล้วก็ เงียบกันหมดนะลาวา เดี๋ยวเหลือไว้หน่อยนะกันนะเดี๋ยวจะอัพที่เจาะเกราะนะที่เจาะธนูเพิ่มแล้วก็เดี๋ยว อัพอันนี้ด้วยแล้วกัน ทหารนะให้มัน เขาเรียกอะไรนะออกมาเร็วขึ้นนะ เอาละน้ำมันเริ่มกันเลยครับผม อ๋อเส้นทางตอนนี้เส้นทาง แม่น้ำแฝดนี่ก็โดนบล็อกแล้วนะ ก็หลังจากที่เดินทัพมาเนิ่นนานนะ แล้วเราก็มาถึง ป่าครับผมนะ ป่า อะไรเนี่ย เซลบออโพสน่าจะเป็น ฐานอีกฐานหนึ่งนะ ก็ที่นี่ก็เหมือนเราจะ เจอ หน่วย unit พิเศษนะ โอเคนำมาเริ่มกันเลยครับผม อ่าฮะ เอาละก่อนแล้วกันนะ อันนี้แหละเซวานเอลโอเคพวกนี้เป็นพวกเอลเนลครับผมนะ พวกนี้เป็น unit พิเศษนะซึ่งจะมีชาวมากหนาเท่านั้นนะผมนะ โอเค
For the king!
โอเคมาเริ่มเลย ก็ไปนี่ก่อน
Might and magic.
มาตามไปตรงนี้ เวทนี่ไม่ก็แรงอยู่แล้วเดี๋ยวไปขั้นแรกก็เถอะ ว้า โอ้เอื้อ มาสิ มาสิ ตายไป ตาย แกะมาเพิ่มหน่อย ไปมาเลยสิ ไปเลย ว้า ไอ้บ้าเอ้ยว้า ว้าว้าว้า โอ้ครั้งนี้มันเข้ามาว่ะเดี๋ยว ก่อนนะ มาตั้งนับไว้หน่อย มาแล้วผมนะ แมงมุมนะผมนะ แกนสไปเตอร์ก็ เลือดน้อยนะแต่ว่าต้านเวทได้ดีแต่ว่าต้องใช้ทหารให้เยอะที่สุดนะ มันต้องระวังด้วยค่อนน่ากลัว มันบอต้านเวทด้วยเลยด้วยความที่มันต้านเวทแล้วก็ค่อนจะน่ากลัวใช้ได้อยู่ งั้นเอาฐานมาการไว้นี่ที่สุด เนี่ย มันกันเวทได้เยอะนะแต่ว่ามันไม่กันอาวุธกายภาพจะแพ้มาก เนี่ย อุ้ยอีกตัวแปดตัวผม มาไปเลย ไม่กลัวแล้วไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยว เพิ่มหน่อย เอาเลย ตายตาย ตาย ฟาวล็อก ฟาวล็อก อ่ะเริ่มเพิ่มอ๋อมาแล้วผม ป้อมใหม่นะ Ranger Hideout ก็คือพวกเอลล่าแหละ ยิงเร็วนะยิงเร็วที่สุดในเกมด้วย แล้วก็มีระยะการยิงที่ดีครับผมนะ ก็จ่ายอุ้ย230นั่นไม่จะเบาแต่ว่านะแต่ว่ายิงเร็วทดแทนด้วยครับผมนะทดแทนด้วยความเร็ว มาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ อ๋อ ว้าย อย่า ว่า ว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันสู้ไม่ได้นะเว้ยมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้ เอาสิ เดี๋ยวสิ จัดการยิง เดี๋ยวอัพอันนี้เพิ่มแล้วกัน อัพหอเพิ่มเดี๋ยวต้องมาใช้เยอะขึ้น น่าจะไม่ work แล้วล่ะ ไป เดี๋ยวก่อนอัพเดี๋ยวขออัพนี้ก่อนอันนี้สำคัญมากเลย ว่าเยอะจังว่า เดี๋ยวถอยหน่อยแล้วกัน โอเค มา ถอยมา ไปเลย อ่ะเพิ่ม หมาป่า หมาป่าว่ะรอบนี้ แรงใช้ได้ ใช้ทหารเว้ยถ้าเจอหมาป่าใช้ทหารครับนะ ถือว่าใช้ได้อยู่กันไหม สบายสบายหน่อย หมก อุ้ยรอบนี้ตามเวทได้นะก็เป็นตัววัฒนมาจากไอหมาป่าตัวเมื่อกี้นะ เป็นวงเลยนะวง ตามเวทได้ อุ้ยแต่ว่าหลบการโจมตีได้ผมนะแต่แล้วก็โคตรวิ่งรวดเร็วด้วย มันต้องใช้ทหารกันอยู่ดี เนี่ยว่าละ กันไว้กันไว้ มา รับสิ ไม่กันได้อยู่แล้วมาตาย มองเยอะ เยอะจังวะ มาสิ ยิงสิ อุ้ยรอบนี้มีลูกกระจอกมาเสริมเลย ใช้นู่นเป็นตัวล่อดีกว่า ใช่เรื่องไหม เดี๋ยว เก็บไซเปอร์โอเค งั้นสไปเดอร์ เอาเลยเลย จัดการไป โอเคใช้ระเบิดเลย ใช้ระเบิดทำลายฐานด้วยตูม ถึงจะช่วยไม่ได้มากก็เถอะแล้วเถอะ เอื้อ ตูม แหลก ตูม ขับบูม ตูม เฮ้ยตอนนี้มีนมาด้วยไหม โอเค นะฮะก็จะมี ability ครับผมนั้นเมื่อเราแบบอัพไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อน เจออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือตัวแม่มันครับผมนะ สไปเดอร์อะไรอ่ะ นะ ก็ตัวนี้โอ้ต้านเวทเยอะนะแล้วก็ สแปม สปอนใน ตัวรูปมันได้ผมนะ ถ้าเกิดว่าเข้าฐานตรงนี้ได้ก็จะเสียหัวใจไป2นะก็คือใช้วิธีที่แก้สุดก็คือใช้จำนวนเข้าไว้ครับผมนะ แต่ไม่ต้องสนใจครับผมนะเรามีอยู่แล้ว ซึ่งเราค่อยใช้ก่อนตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อม นี่ไงมาแล้วตูม เดี๋ยวมันมีอีกแน่นอน3ตัวไม่เป็นไร3ตัว นะก็จะมี ธนูอาบยาพิษนะก็ทำได้ไปได้5ต่อวินาที แล้วก็เถาวัลย์นะ ก็จะรัดเอาไว้อยู่นะใช้เวลามัน1วินาทีนะในการรัด แต่คูลดาวประมาณ8วินะทำ damage ถึง40ก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียว เอาเลยมา เดี๋ยวรอให้มันรัดลงไปเยอะกัน เฟส12แล้วรอบแต่รอบนี้มีแมงมุมมาแจม กับเฟส13มาป่าก็มาแจมอีก เดี๋ยวให้มัดลงเยอะกัน มาตัดการเลย ตูม ตูม เอื้อ
Reinforce!
เอามาแล้วแย่แล้วโอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ แต่รอบนี้หมาแจม นี่ไงหมาแจมเว้ย หมาแจมเหรอจัดการเลย ยิงเลย เดี๋ยวอัพนี้ดีกว่านะ เอาถอวันให้ถ่วงเวลานะถ่วงเวลาอย่าให้ ไอตัวแมงมุมมันหนีนะ ถ่วงเวลาไว้แค่มันจะไม่ตีเราด้วย ถอยมาสิ
And glory! To battle!
เอาเลย โอเคมีฤาษีมาช่วยแล้ว แต่ต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวไป14แล้วผม นี่ครับนี่ไงมันยิงรัดแล้ว มาเริ่มต่อ
Freedom!
ขออัพอันนี้เพิ่มหน่อยครับกำลังเสริมเพิ่ม ไปเลย โอ้ ว้า ไม่นะ จัดการไหม วัด อีกทีหนึ่ง เฮ้ยถอยหน่อยถอยหน่อย จัดการเลย รัดไปด้วยตายเรื่อยๆนี่แหละ ถ่วงเวลาอย่าให้มันหนี จัดการมันซะตายตายตาย รัดไปเรื่อย ตาย จะสร้างเพิ่มสิ
And magic.
โอ้ อัพ ทหารเพิ่มเดี๋ยวสุดท้ายแล้วผม แต่รอบนี้มีตัวมินิบอมมาแจม มาแล้วผม ไอเนี่ย มาดูเดอร์ ก็คล้ายๆกอนะแต่รอบนี้เวนวิ่งชาร์จรอบนี้มีเกาะด้วย แล้วก็เสียหัวใจไป3ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้ามีนี้แล้วนะมันจะไม่น่ากลัว มันตัดรับไปตรงนี้เลย
Freedom!
จะกลับเลย จะกลับไป จะกลับเลยมาเลย ฟาวล็อก ชาวล็อก
Reinforce!
เอื้อ ว้า ได้แล้วจะเอาเลย โอ้ ไม่น่ากลัวละเอาละถอยมานี่หน่อย ไปถอยมาหน่อย ถอยมา เฮ้ยวันนี้นายไม่หนีหรอก
To battle!
ชนะแล้วฮ่าฮ่า ยิงสวยสอยมัน เรียบร้อยชนะแล้วครับผม นะไปอีก mission หนึ่ง mission ที่5ผมนะ เอาล่ะ โอเคป่ะก็อัพอันนี้สักหน่อยละกันนะครับ อันนี้เลยป่ะ อัพการเจาะเกาะนะครับ แล้วก็ อะไรอีก อัพอันนี้ด้วยแล้วกันนะ อ่ะฮะก็ขอจบ คลิป2ด่านนี้ไปก่อนนะผมนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเล่นย้อนกลับไปก่อนนะครับ เพื่อจะเก็บดาวที่เหลือนะ สักดาวหนึ่งนะเพื่อจะอัปเกรดของพวกนี้นะ อัปเกรดพวกนี้ก่อน ว่า มันจะลำบากนะถ้าเล่นไอ้ด่านเนี้ย เราจะมาถึง อะไรเนี่ย ลินเดียนะน่าจะลินไม่ดีลินดาคาหรือเปล่า นะ ก็จะ มาเก็บของมากันก่อนนะก็เจอกันในคลิปหน้าผมนะถ้าชอบไลค์ก็กดคอมเมนต์ถูกติดตามกันได้ผมนะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ สวัสดีครับผม